Grant me your serenity and
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม junqko เหมือนเดิมนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องการหาหิน Awake นะครับผม โอเค การหาหิน Awake เนี่ยก็ มีด้วยกันประมาณ สาม วิธีนะครับผม วิธีแรกนะครับ อ่า ก็คือ dungeon พิเศษนะ คือ dungeon รายวันนั่นเองนะครับผม ก็ ระดับง่ายนะครับ เออระดับปกตินะจะได้อยู่ที่ เจ็ด หินต่อ หนึ่ง วันนะครับ อ่า ต่อให้คุณจะรีมันก็จะไม่ได้หินแล้วนะครับ จะได้เฉพาะครั้งแรกนะ ที่ลงฟรีครับ ต่อทุกๆวันนะครับ ส่วนระดับยากเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ นะ อืม แล้วก็ระดับโหดก็จะอยู่ที่ สิบห้า ชิ้นเลยทีเดียวนะครับผม สองเท่าของระดับปกติเลยนะ ก็ มือใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่เล่นมาสักพักแต่ว่ายังลงไม่ไหวเนี่ยก็แนะนำนะ ทำทีมให้ลงพวกดันโหดไหวครับผม คุณจะเก็บ หินอเวกได้แบบ รวดเร็วครับผม อาทิตย์หนึ่งก็ได้เป็นร้อยนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับผม กิจกรรมต่างๆนะ ก็คอยติดตามนะ พวกกิจกรรมเนี่ย ตั้งแต่เปลี่ยนระบบหินอเวกเนี่ย เขาก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับการแจกหินตลอดนะครับผม พยายามติดตามข่าวสารหน้าเว็บไซต์หน้า Facebook หน้าโมบิลัมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็หรือว่าเปิดคลิป ของหลายๆคนดูได้ครับผมมีอัปดงอัปเดตแพทให้ดูมากมายนะใน YouTube ก็ติดตามไว้นะ ต่อมาครับผมวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่รวดเร็ว แล้วก็ได้ง่ายที่สุดก็คือร้านโทปานั่นเองนะ อ่าหนึ่งเดือนเนี่ยคุณจะซื้อได้สามครั้งเลยทีเดียวครับสามครั้งเนี่ยก็ สามร้อยชิ้นนะครับ ก็ครั้งละร้อยแล้วก็ร้อยโทปาสนะ เออ ก็ สำหรับมือใหม่เนี่ย ยังไม่ค่อยแนะนำครับผมให้ซื้อเพราะว่า มือใหม่เนี่ยคุณจะต้องเอาโทปาสไป เปิดกระดานเอาไป ถอดของถอดของก็ไม่ค่อยได้ถอดหรอกแต่ว่า ผมว่ามันต้องเปิดกระดานนะครับ เพื่อหาตัวแรๆมาใช้งานนะ ส่วนคนที่เล่นไปสักพักแล้วเนี่ย แล้วแบบเออไม่รู้จะซื้ออะไรโทปาสไม่รู้จะทำอะไร Seven Knights อะไรครบหมดแล้วสี่หกหมดแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็มาซื้อ หินอเวกก็ได้นะครับผมสามร้อยนี่ก็เท่ากับได้ตัวธรรมดาหนึ่งตัวเลยนะครับ ก็ น่าจะใช้ได้ครับสำหรับคนที่แบบอยากอเวกตัวนั้นๆจริงๆแล้วหินไม่พอนะครับผม อ่า ส่วนผมเนี่ยก็อเวก ตอนนี้ครบเจ็ดตัวแล้วนะครับ แล้วก็เอาไงดี ก็จะพูดเรื่อง อเวกตัวด้วยแล้วกันนะครับ ว่าตัวไหนมันคุ้มตัวไหนมันไม่คุ้มอะไรอย่างงี้นะครับ อ่า ตึ๊บๆอยู่ไหนเนี่ย เริ่มต้นกันที่ตัวแรกที่เข้ามานะ เออเข้ามาพร้อมกันสองตัวนะ แต่พูดถึงอีวานก่อนนะครับผม อีวานเนี่ย ถ้าคุณจะเล่นทีมถึกก็ควรจะทำนะครับผม เป็นตัว arena ที่อยู่ในทีมถึกค่อนข้างดี เพราะว่ามันเพิ่ม def นะ แล้วก็ มี stun ดูดเลือดอะไรเงี้ย มี skill awake ที่แบบว่าเพิ่มเลือดให้ทีม แถมยัง fix damage ก็แรงใช้ได้นะครับใน arena นะ แต่ว่าในหอคอยอะไรเงี้ย สองพันเนี่ยแทบไม่มีผลนะครับผม อืม แต่ว่า อีวานก็ไปได้ทุกที่ครับผม แต่ arena ถ้าเกิดเล่นจะเล่นทีม speed เนี่ยก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ อีวานไปได้ทุกที่ยังไงก็เพิ่ม def มี stun มี Void Shield ให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ช่วยได้พอสมควรนะครับ ก็เป็นทางเลือกว่าทำหรือไม่ทำ ผมว่าความน่าทำมันก็ ไม่ได้สูงมากนะ แบบไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับ ต่อมา ตัวที่สองก็คารินนะครับผม คารินเนี่ย
Grant me your serenity
ผมว่าเป็นตัวที่
and strength.
ควรจะทำนะ อืม น่าทำมากๆครับผม แล้วก็ arena ในเรื่องของ arena เนี่ย คารินก็อยู่ในทีมถึกเหมือนกับอีวานนะครับ ก็ คอยเป็นตัว support ที่ ป่วนมากๆครับผม เพราะว่ามันมีทั้ง heal เดี่ยวที่แรงโคตรๆนะ heal ทีเดียวเต็มถ้าไม่ได้โดนลด heal นะครับ แล้วก็มี skill ชุบเดี่ยว นะ แล้วก็มี skill awake ที่ชุบหมู่แบบ พลิกเกมเลยครับ แถมยังมีกันเดส ด้วยนะ กันเดสเนี่ยก็ สามารถเอาไปลงปราสาทคริสได้ด้วย แถมใน arena เนี่ย บางทีมเนี่ยเขาก็จะใส่แหวนเดสนะ ก็คารินก็ช่วยกันได้ครับ แถมตัวเองเนี่ยยังมี Void Shield สองครั้งนะครับ ฉะนั้น โดนซัดสองทีแรกก็ยังไม่เป็นไรครับ แล้วก็ยังเกิดได้อีกนะ ถือว่าครบเครื่องมากๆ เอามาตั้งเป็น leader ก็ได้เลือดค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นตัวเดียว สาย support ตัวเดียวที่ awake ได้นะ เออ ก็เอามาตั้งเป็นหัวเลือดได้นะครับผม ก็น่าทำกว่าอีวานนะ เพราะว่าไปได้หมดเลยครับ ไม่ว่า arena หรือว่าปราสาทเนี่ย ก็ลงวันคริสได้ใช่ไหม ส่วนหอคอยเนี่ย มีประโยชน์มากๆครับผมคอยชุบ นู่นชุบนี่แบบคอยเป็นตัว support ที่ดีมากๆครับ นะ ก็น่าทำมากๆครับสำหรับคาริน เพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำกันไว้นะ โอเค ตัวถัดมาตัวอะไรอะ กล้าหาญใช่ไหม ตัวที่สามกล้าหาญนั่นเองครับ กล้าหาญก็ เป็นตัว arena pure ๆเลยนะครับ ด้วย speed ที่สูงเท่ารินเลยนะ อืม แล้วก็มี passive ที่แปลกใหม่ มีการหลบได้อะไรเงี้ยนะ ใครที่จะเล่นทีม speed เนี่ย ควรทำกล้าหาญครับ แต่ว่ากล้าหาญเนี่ย จะใช้หิน awake ค่อนข้างเยอะนะ ห้าร้อยเลยทีเดียว เพราะมันเป็นตัวแบบตัวพิเศษนะ หายาก ก็ skill เนี่ยแบบทาง arena สุดๆครับผมมีทั้งติดชาโม แล้วก็เร่งสาม turn ติด cri ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ทารุ buff ก็วุ่นวาย นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ กล้าหาญ และแถมยังเอาไปฟาร์มเด็กได้ด้วยนะครับผม อ่า กล้าหาญก็ จะโหดมากๆครับใน arena แล้วก็ฟาร์มได้นะ อืม แต่สำหรับมือใหม่ที่แบบว่ายังไม่รีบอะยังไม่รีบทำ arena ไปทำทีมมังกรทีมฟาร์มอะไรก่อน ก็ยังไม่ต้องทำก็ได้ครับ เพราะว่า หินมันก็คงแบบมีจำนวนจำกัดนะเนอะโอเค ใครบ้า arena ก็จัดมาเลยครับ พยัคฆ์เมคา ตัวต่อมาที่เข้ามาพร้อมกันนะ ก็คือเอลิเซียนะ กับเฮเลเนีย พูดถึงเอลิเซียก่อนแล้วกันครับ
All that matters.
เอลิเซียเนี่ยก็ มีประโยชน์นะ ค่อนข้างสูงเลย พูดถึงเรื่อง arena เนี่ยก็มา แทนที่สไปซ์ได้เลยนะครับ เนื่องจากเธอเนี่ย มีอมตะสี่ turn นะ แล้วก็มีเลือดเหลือหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีกัน debuff เหมือนสไปซ์สอง turn นะ แล้วก็ skill Awake เนี่ย ถ้าได้ใช้นะครับ ก็จะเพิ่มมวย shield ให้ทีมอีกสองครั้ง แล้วก็ ยังกันสถานะอีกสองครั้งนะครับ กันสองครั้งเลยนะ ไม่ใช่สอง turn ฉะนั้นโดนเร่งก็ยังกันอยู่นะ เออ ดีมากๆครับป่วนกว่าสไปซ์มาก แถมยังมี skill เพิ่ม cooldown สี่เป้า fix สามพันเลยนะครับ fix ไม่พอเร่งอีกสอง turn นะ ดีมากๆครับ แล้วก็มี skill ร่างเนี่ยที่เป็น skill ลด heal สอง hit นะครับ ก็กินฮิตได้ ลด heal ทีมถึกได้นะครับ แจ่มมากเธอคนนี้ แล้วก็ เธอคนนี้เนี่ยก็เอาไปลงหอได้นะครับ เนื่องจากมีเพิ่ม cooldown เรื่อยๆนะ แบบไปคู่กับเสี่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ คู่กับยูชินต่างๆนะ แล้วก็มีอมตะ แล้วก็ที่แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือมังกรขาวนะครับ ก็ speed ก็ ไม่ได้ขี้เหร่ครับยี่สิบหกเนี่ย เป็นปกตินะของสายสมดุล แล้วก็ แบบมาเพิ่ม cooldown ได้ไง เออ เพิ่ม cooldown มังกรขาวได้นะครับ แถมมีการสถานะด้วย แล้วก็ยังกันเพิ่มได้อีกสองครั้งนะ ตอนหลังๆที่แบบเพิ่มไม่ทันแล้วอะไรเงี้ย ก็ เป็นตัวที่น่าทำครับ แต่ถ้าเกิดใครมีสไปซ์อะไรเงี้ย แล้วแบบ ยังไม่พออะไรเงี้ย เออ มันก็ใช้เสี่ยวแทนได้มังกรขาวอะไรเงี้ย ใช้ยูชินแทนได้นะ ก็ยังไม่ต้องทำก็ได้ครับ โอเค ถัดมาครับเฮเลเนียนะ เฮเลเนียใช่ไหมใช่
My strength is yours.
เฮเลเนียเนี่ย ถ้าใครที่เป็นสายแบบทำแต้มประสาทเนี่ย ผมว่า เป็นตัวที่น่าทำมากๆนะครับ อืม เพราะว่า มันจะทำให้ทีมของคุณเนี่ย ทำคะแนนได้สูงมากๆนะครับ เนื่องจากมีกันแบบสามเป้าใช่ไหม แล้ว ตัวในปราสาทเนี่ย อย่างอารากอนหรือว่า ทันชาเลอร์นะครับ มันจะ skill ใช้ skill สามเป้านั่นเองนะ ทำให้ ตีเราไม่เข้าเลย อันนี้พูดถึงระดับโหดนะครับ เออ แล้วก็ยังมีแบบ เอ่อกัน debuff ต่างๆ ที่แบบลดค่าโจมตีลด def อะไรอย่างนี้นะ อืม แล้วก็ยังลดบล็อกของศัตรูด้วยนะครับหก turn เลยนะ เออ ลดแบบ ลดจนจบเกมครับ โหดมากๆ อ่ะ แล้วก็มี skill ที่แบบว่า ดูดเลือดให้ตัวเอง แล้วก็ลด damage เป้าหมาย มีแบบลาก ให้ทุกคนมาตีที่เฮเลเนียตัวเดียวนะครับ แล้วก็เพิ่ม def ตัวเอง แถมมี skill awake ที่แบบว่า เออ เพิ่มบล็อกให้ทีม แบบ เพิ่ม buff ที่ช่วยลดค่าความเสียหายกายภาพอีกนะครับ แล้วในปราสาทเนี่ยเป็นกายภาพหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเฮเลเนียเนี่ยผมแนะนำให้ทำนะ มือใหม่ด้วยก็ควรจะทำนะครับ อือฮึเพราะว่า เวลาคุณได้แต้มปราสาทเยอะๆเนี่ยคุณก็จะ เอาไปซื้อ พวกธาตุหรือว่าจะไปเลือกเอาจิ๊กซอว์อะไรเงี้ย ได้ไวกว่านะครับ ถ้าเกิดทำแต้มได้เยอะๆนะ อืม โอเค เฮเลเนียก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ต่อมาครับสนิปเปอร์ สนิปเปอร์เนี่ย อืม เป็นตัว damage ที่ยิงแรงโคตรๆเลยนะครับ อืม ไว้ยิงแบบ พวกบอส พวกมังกรนะ เพราะว่ามันเป็น skill เป้าเดี่ยวนะ ยิงในปราสาทก็ได้ครับ แต่ว่า ตัวที่ยิงบอส ยิง ปราสาทอะไรต่างๆเนี่ย มันก็มีอยู่ ที่แบบว่าคะแนนมันก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ อย่างเช่นเดลลอน หรือว่า เฟิงเยี่ยน เซอิน อะไรอย่างเงี้ยครับ คือ ถ้าเกิดไม่ได้รีบหรือว่าไม่ได้บ้าในทางที่แบบว่า จะต้องแบบ top ห้าสิบ top สิบ อะไรอย่างเงี้ย ใน World Boss นะ ก็ยังไม่ต้องทำ ครับ ก็ยังไม่ได้แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยอาจจะแบบ เซอิน awake มา จูพี่ awake มาโหดกว่าอะไรเงี้ยนะครับ เออ ก็ใครที่ไม่ได้แบบว่าจะจัดหนักเรื่อง แต้มใน World Boss แบบ ที่หนึ่งเลยอะไรเงี้ย ก็ ไม่ได้แนะนำให้ทำมากนะครับ อืม เพราะมันเปลืองนะ แต่ผมก็ เผลอทำไปแล้วครับ แต่ก็ ถ้าไปดูคลิปก่อนของผมนะครับ ก็จะมีคลิปที่ใช้สนิปเปอร์ยิงให้ได้อยู่นะ ได้หนึ่งล้านเลยทีเดียว ก็ เก่งครับเก่งสนิปเปอร์เนี่ย เป็น ตัว damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะ แต่สำหรับมือใหม่ผมยังไม่แนะนำแล้วกันนะครับ โอเค อ่า แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ที่เพิ่งเข้ามา
Am I
ล่าสุดก็ คือ
the one you desire?
หมาป่าสีขาวยูรินะ ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยครับ มือใหม่เนี่ยควรทำเป็นตัวแรกเลยนะ เนื่องจากว่ายูริเนี่ยสารพัดประโยชน์มากครับ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ คุณจะยังไม่มี S ถูกไหมเออ คุณต้องมาเก็บจิ๊กซอว์มารอใบเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ใช้ยูริแทนได้นะครับ เพราะว่ายูริเนี่ย มีลด def เหมือน S ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ S เนี่ยคือ เอามาพอ passive เลยนะครับ เพราะว่ามันมีลด def แล้วก็มี skill เนี่ยครับที่ทำให้เป้าหมายได้รับค่าความเสียหายนะ อืม ฉะนั้นทำยูริเถอะครับ เพราะว่ามันมีเหมือน S หมดเลยนะครับ แถมยัง ไปไหนแบบมีตายเกิดมี Void Shield ด้วยนะสำหรับตอนที่ Awake แล้ว speed ก็สูงกว่า นะ แล้วก็ยังมี skill เนี่ยลดโต้นะครับ ลดโต้เป้าหมาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วก็ยังมี fix damage อีกนะครับ fix ไม่พอเร่ง turn ด้วย แจ่มมากๆครับ แล้วยังมี skill awake ที่แบบว่าเพิ่ม cooldown แล้วก็แรงตามเลือดนะ แล้วมันสามารถฟาร์มได้ดีเยี่ยมมากๆครับ เร็วกว่ากล้าหาญอีกนะ อืม ฉะนั้นถ้าเป็นมือใหม่นะ ผมแนะนำให้ทำยูริเป็นตัวแรกนะครับผม แล้วก็ไล่ไปเป็นเฮเลเนียหรือว่าคารินก่อนก็ได้ครับ นะ ประมาณนี้ ส่วนสนิปเปอร์เนี่ยไว้ก่อนนะ ถ้าว่างหรือว่าหินเหลือค่อยมาทำละกัน ส่วนใครที่แบบสาย arena ก็แนะนำเป็นกล้าหาญนะกับเอลิเซีย เออยูริด้วยยูริก็เป็นตัว arena นะครับ ก็ดีงามมากนะ แล้วก็ใครมีอะไรสงสัยเนี่ยถามผมได้นะเผื่อผมแบบลืมพูดไป อ่ะ ลืมบอกครับ เห็นพื้นที่ที่ไม่รู้จักตรงนี้ไหมข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถหาหินอเวกได้นะครับผม มาเข้ามาตรงนี้นะ เห็นไหมมันจะมีสองฝั่งนะครับ คือในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย คุณจะสามารถลงได้ฝั่งซ้ายสองครั้ง ฝั่งขวาสองครั้งเป็นสี่ครั้ง แล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะตกหินอเวกให้สามก้อนนะครับ ฉะนั้นสัปดาห์หนึ่งเนี่ยถ้าคุณทำให้มันเต็มได้ทั้งสองฝั่งนะ ก็จะได้ทั้งหมดสิบสองหิน ก็ค่อยๆเก็บไปนะ มันก็ได้เยอะอยู่นะ สิบสองหินต่ออาทิตย์ ก็เหมือนเป็นของแถมครับ เพราะว่ามันไม่ได้ได้แค่หิน มันได้อย่างอื่น ได้กุญแจ ได้ใบเลือกธาตุ ได้ประดับ ได้หินอเวก อุปกรณ์อีกหลายอย่างนะ อืม แล้วก็ดันพวกนี้เนี่ยจะรีวันจันทร์นะครับ ก็พอวันจันทร์เนี่ยก็มาลงลงให้ครบนะ เก็บแต้มไม่ครบครับผม ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการหาหินอเวก หรือว่าอเวกตัวไหนก่อนดีอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพอมันปรับระบบหินอเวกเนี่ย คนก็จะถามกันเยอะนะครับว่าเอออเวกกันไหนก่อนดีระหว่างอันนี้กับอันนี้นะครับ ก็ดูทีมของคุณด้วยดูแบบการใช้งานของคุณด้วยว่าคุณสายไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองอ่านดูดีๆนะ ไม่ใช่อเวกตามกระแสมั่วๆนะครับ หรือว่ามาถามผมใน Facebook Fanpage ก็ได้ครับ โอเค ก็ขอบคุณมากๆครับที่รับชมคลิปของผมจนจบนะ อืม ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับ ก็แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า